ศูนย์ปฏิบัติการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวง ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นสถานที่ศึกษา วิจัย สาธิต ทดสอบ และพัฒนางานด้านการพัฒนาที่ดิน การอนุรักษ์ดินและน้ำ ปรับปรุงบำรุงดิน สร้างองค์ความรู้เพื่อการจัดการดิน ให้บริการกล้าหญ้าแฝก รวมถึงการแก้ไขปัญหาด้านดิน และต่อยอดขยายผลองค์ความรู้ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติเทคนิคการบ่มดิน ถือว่าเป็นเทคนิคใหม่ที่ทางศูนย์ปฏิบัติการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวง ได้นำมาทดลองในพื้นที่ และเกิดผลสำเร็จ ดินมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การปลูกพืช
เทคนิคการบ่มดินนะคะก็เป็นการปรุงดินอีกแบบหนึ่งนะคะที่เราได้เทคนิคมาจากปราชญ์ชาวบ้านนะคะซึ่งก็มีการใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะซึ่งในที่นี้ก็เป็นมูลวัวกับขุยมะพร้าวนะคะซึ่งเมื่อเราปรุงดินแล้วเนี่ยก็จะทำให้คุณสมบัติของดินนั้นดีขึ้นและเหมาะสมกับการเพาะปลูกเหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืชนะคะทั้งในด้านของ โครงสร้างของดินนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มจุลินทรีย์ในดินด้วยนะคะขั้นตอนของการปรุงดินนั้นนะคะเราก็เริ่มต้นจากการ เตรียมเตรียมดินในพื้นที่ก่อนนะคะกรณีของการปรุงดินในแปลงนั้นเราก็จะมีการไถเปิดหน้าดินขึ้นมานะคะแล้วก็ นำมูลวัวนะคะมาโรยให้ทั่ว แล้วก็ ซ้อนทับด้วยขุยมะพร้าวโดยอัตราส่วนการใช้นะคะเราก็ใช้มูลวัวหนึ่งส่วนผสมกับขุยมะพร้าวสองส่วนนะคะวางซ้อนทับกันนะคะหลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยสามครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ น้ำนั้นไหลซึมลึกจากขุยมะพร้าวลงไปที่มูลวัวแล้วก็ลงสู่ดินนะคะซึ่งก็จะทำให้เม็ดดินนั้นนะแตกตัวจากที่เป็นก้อนก็จะทำให้มีความเมื่อเนื้อดินแตกตัวแล้วก็จะมีความร่วนซุยขึ้นนะคะส่วนขุยมะพร้าวที่อยู่ด้านบนนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาความชื้นในดินค่ะ
นอกจากการบ่มดินหรือการปรุงดินแล้ว ทางศูนย์ยังได้มีเทคนิคการปรุงปุ๋ย โดยใช้วัสดุอินทรีย์ที่สามารถหาได้ในพื้นที่ เช่นมูลสัตว์ และวัสดุเหลือใช้ต่างๆ โดยขั้นตอนการปรุงปุ๋ย ก็จะนำปุ๋ยหมักมูลวัว ที่ผ่านการหมักด้วยสารเร่งพอดหนึ่ง ผสมกับน้ำหมักชีวภาพ ที่ผ่านการหมักด้วยสารเร่งพอดสอง ในอัตราส่วนปุ๋ยหมักมูลวัว สิบ กิโลกรัม กับน้ำหมักชีวภาพ หนึ่ง ลิตร ที่เจือจางโดยนำไปผสมกับน้ำเปล่า ห้า ลิตร จากนั้นลดลงบนปุ๋ยหมักมูลวัวให้ทั่ว หมักทิ้งไว้ประมาณ สอง สัปดาห์ ก็สามารถนำไปใช้ได้ น้ำหมักชีวภาพที่นำมาใช้ในการปรุงปุ๋ยนั้น เป็นน้ำหมักที่ผลิตโดยใช้วัสดุต่างกัน สอง สูตร คือสูตรที่ผลิตโดยใช้ปลาทะเลในการหมัก ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้กับพืชผักหรือไม้ผล ในระยะบำรุงต้น และสูตรที่ผลิตโดยใช้ผลไม้ที่มีรสหวานในการหมักเหมาะสำหรับใช้กับไม้ผลในระยะเร่งผล นับว่าเป็นเทคนิคง่ายๆ ที่สามารถหาวัสดุที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ได้อีกด้วย
เราก็ได้นำเทคนิคนี้นะคะมาลองใช้กับดินที่มาจาก การขุดสระนะคะ ซึ่งเป็นดินที่ค่อนข้างที่แข็งเป็นก้อนมีกรวดและหินผสมนะคะ เราก็ได้นำมาทดลองปรุงดินนะคะ ในการปลูกทั้งไม้ผลและก็พืชไร่นะคะ ก็ปรากฏว่าเราปรุงดินได้ ทำให้ดินนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ได้อย่างอย่างชัดเจนเลยจากที่เป็นเป็นก้อนแข็งนะคะ ดินก็มีความร่วนซุย มีความชื้นแล้วก็มีสัตว์หน้าดินมาอาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนแล้วก็แมลงต่างๆนะคะ
ศูนย์ปฏิบัติการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวง ได้มีการนำเทคนิคการปรุงดินไปทดลองใช้กับพืชหลากหลายชนิด มีทั้งข้าวโพด ไม้ผล มังคุด เงาะ ทุเรียน และมะพร้าว ที่มีการปรุงดินเฉพาะหลุม โดยมีขั้นตอนเหมือนกับการปรุงดินในแปลง ล้วนแต่เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี
หลังจากที่เรามีการ ปรุงดินและปรุงปุ๋ยร่วมกันเนี่ย เราก็จะพบว่าการเจริญเติบโตที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็จะมีแปลงข้าวโพดก็จะมีการเจริญเติบโตทางด้านลำต้น แล้วก็ผลผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะ ก็คือได้ก็ได้ฝักที่หวานนะคะ หวานกรอบนะคะ แล้วก็ในส่วนของไม้ผลขณะนี้ก็อยู่ในช่วงที่ ติดผลพอดีนะคะ อย่างกล้วยเนี่ยลำต้นต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะค่ะท่านสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ยสามารถที่จะขอมาขอ องค์ความรู้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูการสาธิตการปรุงดินของเราเนี่ยก็เข้ามาในพื้นที่ของศูนย์ของเราได้เลยนะคะ